สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามรับชมช่องสวนโสภาอ้อยคั้นน้ำของเรานะครับ วันนี้เราจะมาบำรุงตออ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี 50 กัน ปีนี้เราปลูกอ้อยคั้นน้ำเข้าสู่ปีที่ 3 แล้วนะครับ อ้อยคั้นน้ำเราปลูกเพียงครั้งเดียวผ่านในระยะเวลามา 3 ปีแล้วยังให้ผลผลิตอย่างต่อเนื่อง เราก็เลย มาบำรุงกัน ตอนนี้ หลังจากที่ฝนมาเมื่อคืนนะครับเราก็จะมาบำรุงตออ้อยกัน ปุ๋ยที่เราใช้ก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะครับ เป็นปุ๋ยหมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ด เพราะเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีในส่วนของเราอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอย่างที่เราทราบกันก็คือปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยจะมีธาตุอาหาร NPK เนี่ยน้อยกว่าปุ๋ยเคมีอยู่แล้ว เพราะนั้นเราก็ต้องมีตัวช่วยนะครับ ตัวช่วยของเราก็จะเป็นตัวนี้นะครับ BKS Nano ตัวนี้จะเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพปุ๋ยอินทรีย์ทำให้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมีคุณภาพมากขึ้นนะครับ เราจะไม่ขอใช้คำว่าเทียบเท่านะครับ แต่ว่าใช้คำว่าทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าปุ๋ยอินทรีย์ปกติทั่วไป ข้อดีของตัวนี้ดียังไงครับ ตัวนี้ก็คืออัตราส่วนที่เราใช้จะใช้ไม่เยอะนะครับ อัตราส่วนที่ใช้ก็คือ ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดเนี่ยที่เราใช้ 2 กระสอบ กระสอบละ 40 กิโล 2 กระสอบก็เป็น 80 กิโล เราใช้ตัวนี้เพียง 1 กระสอบก็คือ 5 กิโล วิธีการใช้ก็คือใช้เท นะครับ เทลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้สีเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ความสามารถของเขาก็คือเขาจะดักจับธาตุอาหาร แทนเม็ดปุ๋ยที่ย่อยสลายที่สูญสลายไปนะครับ ปกติเวลาเราให้ปุ๋ยไปเนี่ยนะครับ โดนน้ำโดนแสงโดนอากาศนะครับเขาก็จะย่อยสลายไปตามธรรมชาตินะครับ และธาตุอาหารก็จะถูกดูดซึมผ่านระบบรากของพืช ในส่วนที่พืชกินได้เขาก็จะกินขึ้นไปสังเคราะห์แสง สร้างความเจริญเติบโตให้กับลำต้นนะครับ แต่ในส่วนที่ พืชกินไม่ทันก็จะธาตุอาหารเหล่านั้นก็จะสลายหายไปกับอากาศ เช่นไนโตรเจนจะสลายเร็วมากนะครับ ในส่วนของฟอสฟอรัสหรือว่า โพแทสเซียมก็จะอยู่ในดินหรืออาจจะสูญสลายไปกับน้ำอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เขาจะจับ ธาตุอาหารเหล่านี้แทนเป็นปุ๋ย นะครับทำหน้าที่จับธาตุอาหารแทนเป็นปุ๋ยทำให้ธาตุอาหารตรงนี้อยู่ในพื้นดิน นะครับ อยู่กับ รากพืชทำให้รากพืชเนี่ยค่อยๆทยอยกินอาหารได้นานขึ้นได้เยอะขึ้นนะครับ ก่อนที่ธาตุอาหารจะสูญสลายหายไป เพราะนั้นแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยเคมีตัวนี้ใช้ได้นะครับ เพราะเขาจะมีหน้าที่ในการจับธาตุอาหารเหล่านี้นะครับ แทนเม็ดปุ๋ยที่ปั้นเม็ดมานะครับ เพราะนั้น ธาตุอาหารก็จะยังคงอยู่ในดิน แล้วตัวของเขาเองเนี่ยเขามีความสามารถในการคงตัวอยู่ได้เป็น10 ปี เขาจะแทรกซึมอยู่ในพื้นดินนะครับทำให้พื้นดินเกิดโพรงอากาศทำให้เกิดการไหลเวียนของ อากาศ ปรับ ค่า pH ในดินให้เป็นกลาง ช่วยให้รากพืชขยายได้ดีขึ้น เวลาเราใช้เราก็ผสมในอัตราส่วนตามที่บอกนะครับ พอผสมเสร็จแล้วเนี่ยความสามารถของเขาเราไปดูกันเลยครับ เขาก็จะจับเม็ดปุ๋ยแบบนี้นะครับ จะจับเม็ดปุ๋ยทุกเม็ดแบบนี้เลย เราสามารถใช้มือหว่านได้ ใช้เครื่องหว่านได้เลยนะครับ เขาจะจับเม็ดปุ๋ยแบบนี้ เนี่ยนะครับ เราก็นำไปหว่านได้เลย เพราะฉะนั้นปกติแล้วเนี่ยนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยจะมีธาตุอาหารที่น้อยกว่าปุ๋ยเคมี เราก็ต้องใช้ตัวช่วยแบบนี้นะครับ เพื่อบำรุง ผลผลิตของเรา โดยเฉพาะสวนของเราเป็นสวนที่ใช้อินทรีย์ ใช้การหมักปุ๋ย ใช้พืชผลทางการเกษตรที่เหลือใช้มาทำเป็นวัสดุอินทรีย์ในการบำรุงต้น พืชของเราอยู่แล้ว นะครับ แน่นอนว่าธาตุอาหารอาจจะไม่เพียงพอสำหรับต้นพืช เราก็จะมีปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดแบบนี้เข้ามาเติม แต่แน่นอนครับ ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดก็ธาตุอาหารก็อาจจะไม่เพียงพอ หรืออาจจะน้อยเมื่อเทียบกับปุ๋ยเคมี เราก็ต้องมีตัวเสริมที่มาช่วยแบบนี้นะครับ เพราะนั้น ตัวนี้ก็จะทำให้เราลดต้นทุนการใช้ปุ๋ย หรือปริมาณการใช้ปุ๋ย หรือค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยลดลงได้ ครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เราก็จะใช้แบบนี้อยู่เป็นประจำ เราไปดูสวนของเรากันเลยนะครับ สวนของเราเนี่ยเนื้อที่ประมาณ1ไร่ เราปลูกอ้อยมา3ปีนะครับ 3 ปีแล้วเนี่ยเราก็จะมีการปลูก กล้วย มีการปลูกส้ม มะนาวนะครับ แซมกันไป มีฝรั่งแซมนะครับ ในส่วนของใบอ้อยที่เรามีการตัดมีการสางแล้วเราก็จะคลุม พื้นดินไว้แบบนี้ คลุมไว้ไม่ให้หน้าดินแห้ง หน้าดินแตก หน้าร้อนแบบนี้ไม่ให้แสงแดดเผาหน้าดิน นะครับ ธาตุอาหารสูญเสียไป เพราะนั้นเวลาที่เรา ให้ปุ๋ยเราก็จะให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ เขามีฤทธิ์ในการย่อยสลายธาตุอาหารต่างๆตรงนี้ ดินก็จะดี พอดินดีเนี่ยมันก็จะเหมาะสมสำหรับการ ขยายของรากพืชนะครับ แล้วก็จะช่วยในการ รักษาตออ้อยของเรานะครับ ให้มีอายุยืนนานมากขึ้นนะครับ อันนี้เราตัดไปหมดส่วนแล้วนะครับ ในส่วนที่ ตรงนี้ที่เป็น ต้นเล็กๆ ตรงนี้เราก็ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเคลียร์ออกไปอีกนะครับ แต่ตออ้อยตรงนี้นะครับ ที่หน่อที่เริ่มขึ้นใหม่เนี่ยเราก็จะบำรุงกันนะครับ วิธีการให้ก็หว่านไปที่ตอที่กอเลยนะครับ หรือรอบๆนะครับ แล้วก็หว่านไปแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ใบอ้อยที่เราใช้คุมเห็นไหมครับ พื้นดินจะ เราจะไม่พื้นจะไม่สวยเหมือนแปลงอ้อยทั่วไปนะครับ แปลงอ้อยที่เป็นแปลงใหญ่ๆนะครับ ที่เขาใช้วิธีการเผาหรือการ ม้วนใบอ้อยเก็บนะครับ แล้วพื้นดินเรียบสะอาดนะครับ แต่เราใช้วิธีการคลุมดินด้วยใบอ้อยไม่ให้หญ้าเกิดนะครับ รักษาความชื้น หน้าแล้งแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาเรื่องความชื้นนะครับ อ้อยยังเจริญเติบโตยังแตกหน่อได้ดีนะครับ ผ่านระยะเวลามา3ปีแล้วก็ยังให้ผลผลิตต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ เราก็แค่มีหน้าที่บำรุงเขาเมื่อหน่อแทงขึ้นมานะครับทำให้เขาเจริญเติบโตได้ต่อนะครับ ลงทุนครั้งเดียวเก็บผลผลิตได้ต่อเนื่อง ลงทุนปลูกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองครับ เราก็ใช้วิธีนี้ในการดูแลแปลงอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี 50 ของเรามาตลอดระยะเวลา 3 ปีนะครับ เพราะนั้น สวนของเราก็จะดูแลแบบนี้นะครับ ปลอดภัยทั้งคนกิน ปลอดภัยทั้งคนขาย ทำให้สภาพแวดล้อมนะครับ ดีด้วยร่างกายเราไม่เป็นอันตรายด้วยนะครับ เพราะนั้นก็สำหรับ วิธีใช้นะครับ คลิปนี้เราก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ